ไปได้ที่จังหวัดตรังนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ของศาลเจ้าพ่อหมื่นรามจังหวัดตรัง ก็ตัดต้นไม้ไผ่สำหรับใช้เป็นเสาเต็งโกในเทศบาลถือศีลในเทศกาลถือศีลกินเจนะครับแต่เมื่อช่วงเช้าของแรกว่า ซึ่งศาลเจ้าพ่อหมื่นรามเนี่ยยกเสาเต็งโก เริ่มกินเจวันแรกวันนี้ครับ เจ้าหน้าที่ของศาลเจ้าพ่อหมื่นรามจังหวัดตรังนะครับ เดินทางไปตัดต้นไม้ไผ่สำหรับใช้เป็นเสาเต็งโก ในเทศกาลถือศีลกินเจ เพื่อนำมาใช้แขวนตะเกียงเก้าดวง ซึ่งมีความหมายถึงดวงดาวในระบบสุริยะจักรวาลทั้งเก้าดวง โดยได้ทำพิธีขอเทวดาฟ้าดินก่อนตัดต้นไม้ไผ่นะครับ ซึ่งจะมีการประทับทรงองค์ศักดิ์สิทธิ์องค์ฮ่อเอียะหรือว่าพระเสือ เมื่อได้เลิกแล้วก็จะให้ประธานคณะกรรมการศาลเจ้าเป็นคนลงมีดตัดต้นไผ่เพื่อนำต้นไผ่ไปยังศาลเจ้าพ่อหมื่นราม โดยปีนี้นะครับต้นไม้ไผ่จำนวน 76 คอปองด้วยกันนะครับ
แล้วก็เรียกว่านะคะเป็น เวลานะคะ 9:21 น.แรม 15 ค่ำเดือน 10 ตามปฏิทินจักรคติปีขานศาลเจ้าพ่อหมื่นรามก็ได้ทำพิธียกเสาเต็งโกหรือว่าพิธียกเสาเทวดา เพื่อประกาศว่าประเพณีถือศีลกินเจเนี่ยได้เริ่มขึ้นแล้ว มีชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ ประชาชนในพื้นที่จังหวัดตรังแล้วก็ใกล้เคียง และก็นักท่องเที่ยวพร้อมใจกันสวมใส่ชุดขาวเข้าร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก หลังจากยกเสาเต็งโกเซตนะคะ ก็ได้จุดประทัดจำนวนแสนนัดก็ได้มีเซียนหวยเผยเหล็กเสียงโชคค่ะจดนะคะ902และก็36ค่ะ
ครับ
พร้อมกับคำอวยพรโชคดีตลอดปีค่ะสำหรับเสาเต็งโกนะคะหมายถึงเสาไม้ไผ่แขวนตะเกียงในประเพณีกินเจ จะตั้งอยู่หลังแท่นบูชาฟ้าดินศาลเจ้าบางที่ก็ใช้คำว่าเทียนเตเปโบนะคะ ซึ่งหมายถึงบิดามารดาแห่งพื้นฟ้าแล้วก็แผ่นดิน ซึ่งชนชาติจีนสมัยแรกเริ่มนะคะก็มีความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งเร้นลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความเชื่อว่าพื้นฟ้าแล้วก็แผ่นดินเนี่ยเป็นสิ่งที่สูงส่งให้กำเนิดสิ่งต่างๆ ก็เลยเริ่มมีการบวงสรวงฟ้าดินเกิดขึ้นค่ะ
สำหรับเสาเต็งโกที่ใช้นะครับ จะต้องมีลักษณะตรงไม่คด แล้วก็ไม่มีรอยแตกรอยตำหนิลำตัวในเย้ยสง่างามนะครับ ซึ่งต้องใช้เวลาสำรวจหาเป็นแรมเดือน และบางแห่งจะต้องจองต้นไผ่เป็นปีที่สำคัญครับจำนวนคอปลองจะต้องมีจำนวน 70 คอปลองขึ้นไป ทางนี้จังหวัดตรังกำหนดจัดประเพณีถือศีลกินเจนะครับตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน ถึงวันที่ 4 ตุลาคม รวม 10 วัน 10 คืนด้วยกันครับ
ก็เป็นพิธีนะคะ ตั้งแต่สมัยนู้นแหละนะคะเพื่อสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ
ครับ